สวัสดีค่ะ พ้อกับอุดมพรคือเก่านะคะ กับการทำงานของอุดมพรมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮามาชำกิ่งผักหวานนะคะ กิ่งผักหวานบ้าน อุดมพรก็จะผสมดินนะคะ ผสมดินก็มื้อนี้จะมากับผสมดินก็จะมีขี้วัว แล้วก็ขี้วัวนะคะ แล้วก็ดินขุดเอาตามนี่ล่ะ ตามดินสวนเฮานี่ล่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็จะเป็นขี้เลื่อยเนี่ย เป็นก้อนเห็ดนะคะ เป็นก้อนเห็ดที่อุดมพรปลูกในสวนนี่ล่ะ เห็ดมันบ่ออกแล้วนะคะ เห็ดมันเบิดนะ เฮาก็เอามาทุบ ทุบ ทุบนะคะ แล้วก็ตากแดดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาผสมกัน จะมีขี้เลื่อยเนาะ จะเป็นขี้เลื่อยก้อนเห็ดนี่แหละนะคะ หรือบางครั้งอุดมพรก็จะเอาแกลบนะคะ แกลบดิบ แกลบดิบ แกลบสุก แล้วแต่เฮาหาได้นะคะ แล้วก็ขี้วัวนะคะ จะเน้นขี้วัว เป็นหยังจั่งเน้นขี้วัว เพราะว่าขี้วัวนะคะ เขากินหญ้านะคะ กินหญ้ากินเฟืองนะคะ มันก็จะดินจะร่วนซุยดีนะคะ แล้วก็ซอยอุ้มน้ำได้ดีสำหรับขี้วัวเนาะนะคะ กะมากับการชำกิ่งผักหวานนะคะ กิ่งผักหวานบ้านนะคะ ที่สวนอุดมพรจะเป็นกิ่งผักหวานบ้านสายน้ำผึ้งนะคะ ยอดเขาจะสวยงามมากเลย ก็จะชำกิ่งขนาดประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะตัดประมาณ 20 เซนนะคะ 20 เซนนะคะ แล้วก็เคี่ยวๆ แบบนี้ก็ชำได้นะคะ หรือว่ากิ่งอ่อนๆ นะคะ กิ่งอ่อนๆ ก็ชำได้คือกัน อันนี้ก็แตกรากได้ดีนะคะ แต่ที่ส่วนหลายที่อุดมพรส่งให้หมู่นะคะ ส่งให้หมู่ในที่หมู่ลูกค้าที่เบิ่งยูทูบแล้วอยากจะได้กิ่งพันธุ์นะคะ ก็สอบถามมา อุดมพรจะส่งแบบสี ส่งเป็นสีน้ำตาลไปให้นะคะ การที่ชำเบิ่งแล้วเนาะ อุดมพรชำเบิ่งแล้ว ระหว่างสีน้ำตาลกับสีเขียวนี่นะคะ สีเขียวจะแตกรากเร็วกว่าสีน้ำตาล แต่การส่งนะคะ ลูกค้า ย้านลูกค้าบ่เข้าใจเนาะ แต่ที่นี่ก็อุดมพรจะชำใส่ถุงน้อยเอาไว้นะคะ ถุงละสองกิ่งนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นถุง 2 คูณ 5 นะคะ 2 คูณ 5 หรือ 2 คูณ 7 2 คูณ 6 ก็ได้เนาะพี่น้อง ก็เสียบลงไปเลยนะคะ ไอ้ตัวนี้จะตัดแล้วก็จะแช่น้ำยาเร่งราก น้ำยาเร่งรากอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็เสียบง่ายๆ นะคะ การชำ ชำง่ายๆ พี่น้องคะ ใส่สองกิ่งเพื่อ เพื่อไว้เพื่อเขาบ่ติดเนาะ แต่เปอร์เซ็นต์การติดนะคะ คันเฮารดน้ำประจำนะคะ รดน้ำประจำก็จะแตกเร็วนะคะ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็จะแตกแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้คือที่อุดมพรชำไว้ก็จะเป็น 2 อาทิตย์แล้วนะคะ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 1 เดือนนะคะ 1 เดือนถึง 2 เดือนพุ้นเด้พี่น้อง ค่อยลงปลูกได้เนาะ เอาเป็นว่านะคะ รอบนี้จะชำอยู่ที่ 100 ถุงนะคะ 100 ถุง เอาแค่นี้ก่อนเด้อ กับอุดมพรพาเพลินจ้า สนใจอยากจะได้กิ่งพันธุ์นะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ กับเฟซบุ๊กนะคะ เข้าไปที่เฟซบุ๊กเนาะ วัชรากร วรรณปักษิน หรือจะเข้าเพจก็ได้พี่น้องค่ะ อุดมพรพาเพลินค่ะ สวัสดีค่ะ